ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่ผม BLACK อีเกิ้งเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Bomb Crypto เหมือนเดิมนะครับ มาวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการขยายจอแบบคนงบน้อยฉบับคนงบน้อยนะครับ อันนี้ย้ำก่อนนะครับว่าต้องเป็น ตัวที่มีการ์ดจอเนาะตัวที่มีการ์ดจอ NVIDIA นะครับแล้วก็ ซี พี ยู ของคุณยังไหวนะอย่างเช่นของผมมันยังเหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เพิ่มอีกหนึ่งจอก็ยังได้นะ โดยปกติทั่วไปจอของผมจะใช้เป็นจอ ยี่สิบสาม นิ้วนะครับ มันเปิดสูงสุดก็จะได้หกจอแบบนี้เลย แต่ว่าผมจะมาสอนวิธีการทำให้มันขยายจอได้ประมาณสิบกว่าจอเนาะ เรามาดูครับวิธีของผมก็คือให้เราคลิกขวานะครับแล้วก็มาที่ NVIDIA Control Panel นะ กดไปเลยครับทุกคน เมื่อมันเข้ามาที่หน้าต่าง NVIDIA Control Panel เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ให้มาที่ Manage สาม ดี Setting นะ ตัวนี้ให้เราเลื่อนหานะครับ ให้เราเลื่อนหาคำว่า ดี เอส อาร์ นะครับ ดี เอส อาร์ นะแล้วก็มันเป็น off อยู่ใช่ไหมครับให้เราติ๊กครับ ติ๊กแล้วก็ ให้เราติ๊กถูกให้หมดนะครับตัวที่ขึ้นมาคือให้เราติ๊กถูกทั้งหมดเลย มีเท่าไหร่ติ๊กถูกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็กด apply ไปเลยนะเดี๋ยวรอมันสักครู่นี้ครับมันก็จะ apply หน้าจอ เดี๋ยวเรารอมันสักครู่ครับโอเคโหลดเสร็จแล้วก็ให้เราปิดไปได้เลยนะครับโอเคปิดออกมาแล้วเรียบร้อยมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ให้เราคลิกขวานะครับอันนี้เป็น Windows สิบ นะลืมบอกไป Windows สิบ แต่ว่า Windows สิบเอ็ด ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ให้เรามาที่อ่า Display Setting นะครับ คลิกตัวนี้เดี๋ยวผมขอ ย่อลงนิดนึงมันจะได้เห็นชัดนะครับตอนนี้จอของเรานะครับทุกคนเป็น อ่า Full เอช ดี เนาะคือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับอันนี้เริ่มหลุดละ เดี๋ยวเราค่อยกลับเชื่อมนะอันนี้คือมันอยู่หน้าอยู่ในหน้าต่างของ อ่าแมปเกินห้านาทีมันก็จะหลุดนะครับทุกคนเห็นไหมหลุดละ เดี๋ยวผมจะมาสอนทริควิธีการทำให้มันไม่หลุดด้วยเนาะ ก็ให้เรามาที่นี่ครับ Display Resolution เลยนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เลือกของผมอันนี้จะปรับเป็นแค่ สอง เค นะ ขนาดความละเอียด สอง เค ก็คือห้าอ่าสองห้าหกนะครับคูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์นะอันนี้คือขนาด สอง เค นะครับ ก็เลือกไปเลยครับอันนี้แนะนำคนที่มีจอ สอง เค ยิ่งดีนะครับเอาเอาผมกดผิด sorry sorry ครับทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ อยู่ไหนล่ะ อ่าอยู่นี่ แล้วก็ตัวนี้ไปเลย พอเราคลิกแบบนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ให้เรามาเลือกนี่ครับ เลือกอ่ะตัวนี้เนาะเปอร์เซ็นต์นี่ครับจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเป็นอะไรก็ตามให้เราเลือกเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคเลือกเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มันก็จะเห็นไหมจอมันก็จะขยายขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่เลย จอเรามันก็จะใหญ่ขึ้นเดี๋ยวผมขอดูใน โอ บี เอส ก่อนว่ามันขึ้นไหม อ่ะ นี่เดี๋ยวผมปรับใน โอ บี เอส เรียบร้อยแล้ว นี่ครับจอมันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ พอดีเมื่อกี้ โอ บี เอส มันไม่รองรับนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลย เรียบร้อยเลยนะ เห็นไหมมันก็จะได้เพิ่มมาอีกกี่จอครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นห้าสิบไหมเป็นห้าสิบนะครับ แล้วก็ทำการย่อได้นะ ทำการย่อได้นะครับทุกคน ย่อจนกว่าเราจะพอใจ อ่ะ ผมเอาแค่นี้นะ ตัวนี้ผมก็จะย่อมาอีก ย่อจนกว่าเราจะเพิ่มจอได้ นี่เลย ตัวนี้ก็เช่นกัน ผมก็จะขยับย่อลงมาเรื่อยๆนะครับ มาดูว่ามันจะได้กี่จอกันเนาะ นี่เลย สองแล้ว สามแล้ว ตัวนี้ก็ย่อมาอีกนะครับ ย่อเล็กๆเลยนะครับ จนกว่าเราจะพอใจนะ อ่า นี่เลยนะครับ สี่จอ คือเพิ่มได้สี่จอนะครับ สี่จอแล้วข้างล่างล่ะได้กี่จอนะครับ ข้างล่างได้กี่จอเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะ ข้างล่างก็น่าจะได้อีกสองจอ อ่า อีก หนึ่ง สอง สาม ข้างล่างได้อีกสามจอนะ ข้างล่างน่าจะได้อีกสามนะครับทุกคน อ่ะ ดูข้างบนได้สี่เนาะ ข้างล่างก็น่าจะได้อีกสาม เดี๋ยวผมขอเปิดอันนี้ขึ้นมา เพื่อที่เอามาวางให้ดูเนาะว่าได้ไหม จับจอดีๆ ได้นะครับ แบบนี้คือได้นะ เข้าบอมลองดูครับ ได้นะครับ ข้างล่างก็ได้เนาะ นี่เลยตัวนี้ก็ได้ ข้างล่างก็ได้ ได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ตัวนี้สาม สาม แล้วตัวนี้ก็อีกสี่ สี่ สาม สิบสองนะครับ ได้เป็นสิบสองจอนะ จากหกจอนะครับทุกคน จากหกจอได้เป็นสิบ อ่า จากหกจอได้เป็นสิบ สิบสอง ก็เพิ่มขึ้นมาเท่าหนึ่งเลยนะครับ ซี พี ยู ก็รัน รันปกตินะ ไม่ มันไม่ได้กินเพิ่มเท่าไหร่นะ มันไปหนักกับการ์ดจอเฉยๆนะครับ แล้วตัวนี้ขนาดสอง อ่า ขนาด แล้วขนาดตัว สอง เค มันรันบอทได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองเข้าบอทให้ดูนะครับ อ่ะ ผมปิดตัวนี้ออกก่อนเนาะ ว่ามันน่าจะเป็น ไอ ดี เดียวกัน เรามาลองดูครับว่ามันจะรันบอทได้ไหม ผมจะกด start ไปเลยนะครับ อันนี้บอทก็เป็นบอทที่ผมใช้ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็ปล่อยมือครับ เรามาลองดูว่ามันจะรันได้ไหม นี่ครับรันได้บอทก็รันได้ปกตินะครับทุกคน บอทรันได้ปกติเลย เมื่อตัวนี้ก็รันได้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่รันได้ แต่ว่าตัวนี้มัน เป็น ไอ ดี เดียวกันกับ ไอ ดี สอง ใส่ ไอ ดี นี้ ไอ ดี ข้างบนน่าจะหลุดนะครับ นี่ก็เห็นไหมหลุดละเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับ บอทรันได้นะครับ อ่าผมขอ Ctrl P สักครู่นะ ผมขอเอาออกสักอันก่อน เรามาลองดูครับ นี่ข้างบนก็รันให้ปกตินะ สอง เค จอรันได้นะครับ แต่ว่า ซี พี ยู ผมวิ่งไปร้อยเลยนะครับทุกคน ซี พี ยู วิ่งไปร้อยเลยนะ โอ้โห ซี พี ยู ผมมันไม่ไหวครับ ถ้า ซี พี ยู แรงๆนี่เพิ่มได้แน่นอนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปลองเพิ่มจอ สี่ เค ลองดูเนาะว่ามันจะเพิ่มได้ไหม อันนี้บอร์ดมันก็จะนี่ครับรันเหมือนเดิมเนาะ บอร์ดก็จะเลื่อนให้เหมือนเดิมครับ แต่ตอนนี้ ซี พี ยู ผมมันไม่ไหวครับทุกคน มันก็เลยหน่วงนะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทั้งเปิด โอ บี เอส แล้วก็ทั้ง เปิดบอมนะครับ เห็นไหมบอร์ดก็จะลากไปเรื่อยๆอยู่แบบนี้อยู่แล้วครับ ได้นะทุกคน อันนี้คือได้นะครับ เดี๋ยวดูจออื่นมันจะเชื่อมจออื่นให้ไหมนะ โอเค ลองดูตัวอื่นครับจออื่นด้วย อ่า จออื่นก็เชื่อมนะครับทุกคน จออื่นก็เชื่อมเนาะ เชื่อมเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ บอทรันได้นะครับ แต่ว่าบอทมัน ผมไม่ค่อยใช้นะ บอทผมจะใช้แค่ตอนกลางคืนเนาะ ตอนที่นอนครับ ส่วนกลางวันก็ เล่นมือนะครับ เพราะเล่นมือยังไงมันก็ไวกว่าบอทอยู่แล้วแหละ ว่าบอทมันจะมาเสียเวลาตรงที่มันต้องมา connect บ่อยๆเนาะ นี่ครับ ลองดูว่ามันจะเชื่อมได้ทุกจอไหม นี่ ซี พี ยู ผมก็กลับมาแล้วเรียบร้อย ซี พี ยู ผมมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ผมว่าจะเปลี่ยนใหม่อยู่เดี๋ยวเรามีงบเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มนะครับ โอเค แบบนี้คือรันได้ครบนะครับ โอเคครับทุกคนมาเราจะมาลองจอแบบ สี่ เค ดูนะครับ ว่ามันจะไหวไหมเนาะ มาที่ Display Setting เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมขอย่อลงเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ ปรับจาก สอง เค นะ สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ให้เป็น สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้มาเลยเดี๋ยวผมขอปรับใน โอ บี เอส แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมปรับใน โอ บี เอส เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ทุกคนดูนะครับ มันก็จะเป็นจอแบบนี้เหมือนเดิมใช่ไหม ให้เราปรับตรงนี้ครับ ให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โห แต่ว่าจอนี้เล็กมากนะครับ มองไม่เห็นเลยครับ เห็นไหมจอโคตรใหญ่ครับ พื้นที่โคตรใหญ่เลย เราก็ทำการย่อลงได้อีกนะครับทุกคน ปกติเนาะ ก็ย่อลงมาอีกเลยครับ เดี๋ยวผมขอย่อก่อนนะ สายย่อครับทุกคน เราจะเพิ่มได้อีกกี่จอเนาะ โอเค ตัวนี้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอนับก่อนนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่ที่ประมาณตามนี้แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ก็คือ ยี่สิบแปด จอนะครับทุกคน คือถ้าเรามีจอปรับได้จอ สี่ เค เราจะได้ ยี่สิบแปด จอนะ เดี๋ยวเราลองมารันดูครับว่าบอทมันจะรันได้ไหม เรามาลองรันบอทดูนะครับ เจอจอสี่ความละเอียด สี่ เค จอมันจะยังจะรันได้ไหมครับ มันจะเชื่อมให้ไหม ผมว่าอาจจะไม่ได้ว่าความละเอียดมันอาจ อ้าว ความละเอียดพอด้วยครับทุกคน อ้าว เชื่อมได้ครับแบบนี้ ต้องดูนะว่ามันจะ reconnect ให้หรือเปล่านะครับ ถ้า reconnect ให้ก็ถือว่าปล่อยได้ยาวๆนะสำหรับคนที่มี ซี พี ยู แรงอยู่แล้ว แล้วก็มีการ์ดจอ NVIDIA ด้วยนะครับ เรามารอดูว่ามันจะ connect wallet ให้หรือเปล่า อ้าว ทุกคนดูครับ มัน connect wallet ให้ด้วยนะครับ แสดงว่าได้นะครับทุกคน สำหรับคนงบน้อยก็ทำได้นะครับ ไม่มีตังค์เพิ่มจอ แต่ว่า ซี พี ยู ยังเหลืออยู่ก็เพิ่มได้นะ ปรับเป็นจอ สี่ เค ก็ยังได้ครับนี่ครับ มันก็ยังรันให้นะ รันปกติเลยครับ โอเคครับ แบบนี้คือใช้ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่งบไม่พอเพิ่มจอว่าจอหนึ่งก็ประมาณ หมื่นห้าพัน เลยนะ หรือว่าใครมีเป็นจอ สอง เค สี่ เค อยู่แล้วก็ทำได้ อันนี้จอผมแค่ ยี่สิบสาม นิ้วนะครับ ก็ยังปรับเป็นจอ สี่ เค แล้วก็เอามาใช้งานได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการเพิ่มจอสำหรับ อ่าคนงบน้อยเนาะ ก็ได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด จอนะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะสำหรับคนที่อยากเพิ่มจอบอมเยอะๆ โอเคครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วย โอเค วันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ บาย